สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2564 ถามว่าชาวราศีเมถุนนั้นซ้อต้องมาฝากเตือนเอาไว้หนักๆในเดือนเมษายนจากนี้ไปนะครับในด้านสุขภาพของชาวราศีเมถุนของทุกท่านที่มีโรคประจำตัวก็ดีไม่มีโรคประจำตัวก็ได้นะครับควรจะต้องดูแลตัวเองเอาไว้ให้มากหลายๆคนอาจจะมีการออกงานสังคมหลายๆคนอาจจะมีการไปนู่นมานี่หรือการทำกิจกรรมอะไรมากเป็นพิเศษ ไปดูตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนกันนิดนึงนะครับดวงดาวในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนจากกลางเดือนไปแล้วจะดูน่าสนใจขึ้นพอสมควรฉะนั้นในช่วงต้นเดือนของชาวราศีเมถุนจะจับจะจ่ายจะใช้จะสอยอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองก็ควรจะต้องพึงระมัดระวังและก็วางแผนจัดการเอาไว้ให้ดีดาวเจ้าเรือนยังไม่ได้มีกำลังและยังอยู่ในองศาที่พอรับได้ในดวงชะตาฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับชาวราศีเมถุนใครที่จะคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองก็คงมองไปในช่วงของปลายเดือนเป็นต้นไปพอมองไปในเรื่องของการงานนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ดาวการงานยังไม่ได้มีกำลังและยังส่องแสงในช่วงต้นเดือนไม่แจ่มจรัสเท่าที่ควรแต่ในช่วงจากกลางเดือนไปแล้วนะครับดาวการงานจะส่องแสงและส่งผลให้กับชาวราศีเมถุนนั้นเป็นลาภเป็นผลแก่ดวงชะตาอยู่ในระดับที่น่าพอใจฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่หรือการช่วยเหลือหรือผลักดันใดๆของชาวราศีเมถุนนั้นก็จะมีอานิสงส์ที่ดีนะครับในช่วงของ ปลายเดือนนะครับมากกว่าในช่วงต้นเดือนแต่ก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งเดือนของเดือนเมษานั่นแหละนะครับการทำมุมของดาวผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้คุณกับชาวราศีเมถุนอยู่ในระดับที่น่าพอใจเน้นนะฮะว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจเท่านั้นฉะนั้นการจะทำงานอะไรนะครับมีอะไรไม่เข้าใจมีอะไรไม่แน่ใจให้ปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะครับพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็ต้องบอกว่าองศาดาวนั้นนะครับเหมาะสมกับดวงชะตาในเรื่องทั้งคนโสดและคนไม่โสด ฉะนั้นนะครับเชื่อว่าชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะฮะตลอดทั้งเดือนนะครับจะหมกมุ่นและฝันใฝ่อยู่ในเรื่องของเพศตรงข้ามค่อนข้างมากฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนก็มีรักมีลุ้นและมีความน่าสนใจนะครับเพราะอาจจะมีเรตติ้งที่ดีจากเพศตรงข้ามและใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะมีโปรไฟล์ที่ดูดีด้วยนะฮะพอมองไปเรื่องของคนที่มีคู่หรือคนที่มีชีวิตรักอยู่แล้วนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดวงดาวนั้นนะครับคลายปมลงได้มากพอสมควรฉะนั้นใครที่มีคนรักจะปรับความเข้าใจจะพูดคุยใดๆนะครับของชาวราศีเมถุนก็จะเป็นผลดีด้วยเช่นกันพอมองไปในเรื่องของโชคลาภใดๆของชาวราศีเมถุนนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าจะไปลุ้นกันนะฮะถ้าจะไปลุ้นกันซอก็ต้องมองว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยซอก็มองในงวดวันที่16นะฮะค่อนข้างมากนะครับว่ามีลักมีลุ้นสำหรับชาวราศีเมถุนมากพอสมควรเลยล่ะแล้วการได้โชคได้ลาภใดๆก็เอามาจากเพศตรงข้ามดูน่าสนใจขอให้โชคดี